สวัสดีค่ะแม่แอลนะคะวันนี้จะไปถ่ายละครค่ะนึกึ้นได้ว่า๊วันนี้เราต้องทาเซรั่มนี่นาแล้วทำยังไงอะคะก็อ,อยากจะมาทานเซรั่มเนี่ยให้ดูเลยค่ะว่าพี่แอลใช้คิวเซรั่มตัวนี้เนี่ยแล้วหน้าเนี่ยที่ฟูขึ้นฝ้ากระจางไปนี่นะคะจากหน้าล้างมาใหม่ๆเลยนะคะนี่หนึ่งหยดนี่หนึ่งหยดนี่หนึ่งหยดนี่ ทั้งหมด5หยดด้วยกันนะคะแล้วก็ทาให้ทั่วหน้าเลยค่ะเห็นไหมคะจะแต่งหน้าให้เราเข้าสคอนสังเกตดูนะคะว่าหน้าแม่แอลเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าหน้าสว่างขึ้นใสขึ้นแล้วก็ฝ้ากระริ้วรอยหายไปเยอะมากใช้มาแค่ไม่กี่เดือนนะคะ ตอนนี้อายุจริงไม่ต้องพูดแล้วค่ะถ้าดูเฉยๆตอนยังไม่แต่งหน้านี่ก็น่าจะสักสี่สิบเศษๆหรือเปล่าคะอายุหายไปประมาณยี่สิบปีเลยนะคะ <c oughs> ค่ะจะบอกได้เลยว่าตอนนี้หน้าเนี่ยอิ่มฟูแล้วก็เหมือนกับมีน้ําในหน้าทําให้หน้าใสาตึงๆใครก็ตามที่กําลังหาเซรั่มนะคะเป็นพวกเซรั่มที่ให้ฝ้ากระริ้วรอยหายไปแล้วก็มานี่เลยใช้เลยนะคะตัว คิวเซรั่มค่ะแม่เอาจะบอกว่าลองใช้ดูแล้วก็จะติดใจนะคะ